เสียงพูดเน้นคำช้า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  สวมมงกุฎแดนเอกมันสนุกมากเหรอเห็นเงาตัวเองในกระจกบ้างไหม หน้ามันนาเป็นปูนซีเมนต์ไปแล้วนะ อยู่กับเราก็ทำตัวเป็น
คุณนงคลานจิระนะครับ ต้องบอกลุงพลมีโอกาสรอดแล้วก็มีโอกาสที่จะไม่รอดนะครับห้าสิบห้าสิบแหละไม่มีใคร ที่จะกล้าฟันธงหรอกนะครับอืม แต่ละหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าชั้นต้นลงอุทธรณ์ลงเนี่ยฎีกาก็เสียวละฎีกาก็น่าจะไม่รอดนะครับหลายคนอาจจะคิดอย่างนั้นแต่จริงๆเนี่ยมันก็ หลายมันมีหลายคดีนะที่มันพลิกได้อะนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะรอด แต่ก็ไม่ได้ มันก็มีโอกาสที่จะไม่รอดเช่นเดียวกันเออ นะครับถามเรื่องการรื้อฟื้นคดีครับคุณทนายเอาว่ามาครับคุณมิฟูกุ้งหกแปดห้าหกรื้อฟื้นคดียังไง รื้อฟื้นคดีเอากว้างๆเลยนะมันรื้อฟื้นได้นะครับถ้าคุณมีพยานหลักฐานใหม่ ที่มันไม่เคยปรากฏมาก่อนแล้วก็เป็นพยานหลักฐานที่ น่าจะทำให้เราชนะคดีได้นะครับ แล้วคุณก็ต้องขอศาล ถ้าศาลบอกเฮ้ยไร้สาระศาลไม่ให้คุณก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับแต่ถ้าศาลบอกโอเคอนุญาตให้รื้อฟื้นคดีได้ก็ต้องก็สามารถที่จะทำได้ อืมแล้วก็มีจำกัดเวลาอยู่ นะครับนะหรือจะมีคำถามอะไรที่เจาะลึกถามมาได้เลยนะครับคุณ คุณไหมฟูกุ้งป่ะหรือยังไงไม่รู้ นะครับรื้อฟื้นคดี แต่ไม่ง่ายไม่ง่ายเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมองว่า คำพิพากษาของศาลเนี่ย มันควรจะศักดิ์สิทธิ์มันไม่ควรจะที่จะถูกรื้อฟื้นมาใหม่ นะครับแต่มันก็มีที่ศาลบอกว่าเอา เอ่อเป็นการพิจารณาที่ผิดระเบียบนะครับให้ไปพิจารณาใหม่มีมันมี เรียกหมีฟูครับการรื้อฟื้นคดีไม่ว่าจะตัดสินถึงชั้นฎีกาไปแล้วหรือครับถ้าฎีกาไปแล้วเนี่ยยากนะยากมาก นะครับอืม ยากมากมันมันสามารถที่จะทำได้ นะครับแต่ไม่ได้ง่าย นะเราก็ต้องดูเป็นคดีไปแล้วก็คุณก็ต้องมีพยานหลักฐานใหม่ ที่มันไม่เคยมีมาก่อน นะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ไม่เอาเข้ามาในสำนวนอันนี้ไม่ได้หรอกนะต้องไม่เคยมีมาก่อนไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมี อะไรเงี้ยหรือว่ามันมันเพิ่งมีมาใหม่นะครับก่อนหน้านี้เขาเคยกล่าวหาเราอยู่ๆวันนี้มาสารภาพว่า มาสารภาพผิดว่าเอ้ยไม่ได้กล่าวหามันเคยมีอยู่เคสหนึ่งนะครับเคยเคสข่มขืนนะครับศาลตัดสินจำคุกไปแล้วหลุดออกมา เป็นข่าวเดี๋ยวลองไปย้อนดูนะครับศาลพิพากษาตัดสินจำคุกไปแล้วพ้นโทษออกมาแล้วนะครับปรากฏว่าเหยื่อผู้เสียหายเนี่ยออกมาบอกว่าเฮ้ยตอนนั้นเนี่ยสามีบังคับให้ทำหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ย คุณไม่ได้ทำหรอกฉันขอโทษฉันผิดเองนะครับที่ไปกล่าวหาคุณมันมี นะครับแต่ไม่รู้เขารื้อฟื้นมาหรืออะไรยังไงบ้างแต่มันมีอยู่นะครับไม่รู้เขาขอรื้อฟื้นหรือเปล่าหรือว่า ผู้ไอคนที่ถูกจำคุกเนี่ยเขาก็ไม่ติดใจแล้วเพราะว่าจำคุกออกมาแล้วอะไปรื้อฟื้นมาไม่มีประโยชน์อีกนะครับ รื้อฟื้นมามาพิจารณากันแล้วก็สุดท้าย สุดท้ายศาลพิพากษาว่าเราไม่มีความผิดปุ๊บเนี่ยแล้วที่ติดคุกมาเนี่ยนะครับมันติดมาแล้วไง ได้เป็นเงินไม่กี่บาทเขาก็ไม่อยากที่จะวุ่นวายกับชีวิตแล้วนะครับก็มีอยู่ นะอืมถ้ามีการส่งพยานเพิ่มเติมหลังจากสืบพยานเสร็จหมดแล้วระหว่างรออ่านคำพิพากษาทำได้ไหมคะได้ นะครับแต่ก็ต้องขอศาลแล้วก็เคสเดียวกันแหละนะครับพยานหลักฐานนั้นเนี่ยคุณไม่รู้ว่ามันมีอยู่มาก่อนนะครับ มันก็ทำกันเยอะนะทำกันเยอะนะครับชั้นต้นตัดสินไปแล้วอุทธรณ์ตัดสินไปแล้วมายื่นในชั้นฎีกาก็ยังมีนะครับบางทีก็แนบแนบไปขอศาล เอ่อ บางทีก็แนบไปอ่ะนะครับศาลให้ไม่ให้ก็ไม่รู้กูแนบติดสำนวนไปก่อนแต่คืออย่างนี้ มันเป็นเทคนิคนะครับ คือถ้าเราแนบไปเนี่ยอย่างน้อยศาลได้อ่านนะครับศาลได้อ่านได้อ่านความจริงเออศาลอาจจะ อาจจะเอามาพิจารณาหรือไม่พิจารณาไม่รู้อะแต่กูแนบไปก่อนนะครับไม่ผิดกฎหมายนี่นะ กฎหมายห้ามห้ามรับฟังก็ห้ามไปนะแต่ศาลอ่านแล้วอะนะครับศาลอ่านแล้วเฮ้ยโอ้โหแม่ง มันใช่อย่างที่คุณเสนอมาเขาก็มันก็มีผลทั้งนั้นน่ะนะครับเออแล้วถ้าฝ่ายโจทก์เป็นคนยื่นและทนายรัชพลเป็นทนายจำเลยจะทำอะไรได้บ้างก็คัดค้านไง ก็คัดค้านว่ามันเลยกำหนดแล้วแล้วก็ไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่นะครับมันต้องดูเป็นกรณี นะครับดูเป็นกรณี นะคุณผมซอ อืมพวกนี้เบสิกนะเขาก็ค้านกัน นะครับหรือบางคนไม่ค้านก็ปล่อยให้ศาลตัดสินไปเพราะว่ายิ่งเกินเวลาเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันก็ศาลก็ตัดสินไปก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าเราจะคัดค้านก็ใช้สิทธิ์คัดค้านนะครับก็ยื่นคัดค้านไป นะเรื่องพวกนี้ ทนายจำเลยไม่ว่างมัวสั่งน้ำส้มดื่มไม่รู้สิไม่รู้ คดีลุงพลเหรอ นี่คือคดีลุงพลเหรอไม่รู้ดินะครับคดีลุงพลแค่นี้ก็ตายแล้วนะครับ ชั้นต้นลงอุทธรณ์ลงยื่นพยานหลักฐานเพิ่มอีกก็แล้วแต่ นะครับ ก็ แค่นี้ก็ก็หนักแล้วอะนะแต่จริงๆนะ ผมก็ไม่อยากจะผมว่าพยานหลักฐานมัน มันไม่น่าไปถึงอะนะครับ ไม่รู้เลยตั้งแต่แรกละ เออ อันนี้ผมพูดหลักทั่วไปนะคุณผมซอนะครับมันก็คัดค้านได้นะครับ หรือจะไม่คัดค้านนั่งเฉยๆก็ได้ก็อยู่ที่ อยู่เอ่ออยู่ที่ทนายแล้วกันนะเออบางคนขี้เกียจเขาก็ไม่ทำ หรือบางคนบอกว่ามัน ไม่มีสาระเขาก็ไปทำก็ได้ก็แล้วแต่เพราะสุดท้ายศาลก็อยู่ที่ศาลอยู่แล้ว ศาลก็อาจจะบอกสั่งมาว่าสำเนาให้จำเลย นะครับคัดค้านภายในสิบห้าวันหรืออะไรก็ว่ากันไปก็อยู่ที่ศาล นะครับอืมนั่นแหละไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้นะครับผมไม่เกี่ยวอยู่แล้วคดีลุงพลแพ้มาหรือลุงพลชนะมาไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับ เออ นะหลายคนจะบอกว่าเดี๋ยวมีคนบอกโหทนายรัชพลหาแสงเขาไม่จ้าง เขาไม่จ้างมันไม่ใช่ความผิดผมนะครับมันเรื่องของเขานะเราเป็นทนายเนี่ยเวลามีคดีเนี่ยเราก็ไปปุ้นเปี้ยนปุ้นเปี้ยนมันก็ไม่ใช่ผิดนะครับมันเป็นงานของเรานะครับแล้วก็ต้องไปเผือกสิเนาะ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะสำหรับผมนะครับใครมีคดีนะครับแล้วก็อยากรู้ว่าคดีนี้มันเป็นยังไงนะมันมันเป็นที่สนใจของทั้งประเทศหรือเปล่าไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกนะครับ คนเขาใส่ใจกันทั้งประเทศสื่อก็นำเสนอกันทุกช่อง นะเออ แล้วไอการที่เราจะไปเสนอหน้ามันจะผิดตรงไหนอ่ะคนเขาอยากรู้กันทั้งนั้นแหละนะครับนักข่าวไปปักกันทุกช่องเนี่ยเขาก็อยากรู้กันนะครับไอเราก็อยากรู้เราก็ไปดูสิ มันจะผิดตรงไหนนะครับแล้วตอนลงพื้นที่มันก็มีอะไรแปลกๆช่วงนั้นบรรยากาศก็ ทำแม่งทำแม่งมีแต่โอ้โหมันไม่ใช่ มันไม่ใช่บรรยากาศที่แบบ ครื้นเครงอ่ะนะครับมันเป็นบรรยากาศที่ หม่นหมองอาฆาตพยาบาทผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะ อืมไปปุ๊บโอ้โห ผมก็ไม่รู้ใครจะด่าใครจะดีหรือร้ายอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบ บรรยากาศมันไม่ได้เป็นมิตรอ่ะบอกตามตรงเลย ยกเว้นยูทูบเบอร์เพราะยูทูบเบอร์ สร้างอะไรหลายๆอย่างนะครับก็จะเป็นมิตรกับยูทูบเบอร์นะครับแต่คนอื่นนี่ อาจจะอ่ะผมคิดไปเองแล้วกัน นะครับผมคิดไปเองแล้วกันรู้สึกว่าความรู้สึกของผมมันรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยเป็นมิตรนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้พูดถึงใครนะแต่ว่าบรรยากาศโดยรวมอ่ะรู้สึกว่า มันไม่เป็นมิตรสักเท่าไหร่นะครับรู้สึกว่า หม่นหม่นหมองหมองเหมือนเข้าไปในบรรยากาศพิศวงงงงวยอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับตอนที่ลงพื้นที่ครั้งแรกนะที่ไปครั้งแรก คิดถึงนางฟ้ากับเทวดาจังสวัสดีครับ อืมนั่นแหละอ่ะ ทนายพอรู้ไหมครับคดีลุงพลจะตัดสินอีกเมื่อไหร่ผมว่าภายในปีนี้มีลุ้นนะ ปลายปีนี้อ่ะเผลอๆก็ตัดสินนะครับผมว่าน่าจะอยู่ในปีนี้แหละ น่าจะอยู่ในปีนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเขายื่น ฎีกาไปหรือยังนะครับแต่ละฝ่าย ก็เห็นว่าทางฝ่ายโจทก์ก็จะยื่นฝ่ายจำเลยก็จะยื่นพอยื่นเสร็จก็ต้องมาแก้กันอีกนะครับแก้ฎีกากันอีกนะขอบคุณครับคุณคิดถึงนางฟ้ากับเทวดาจัง ยื่นเสร็จก็แก้ฎีกาอีกแก้เสร็จปุ๊บก็ส่งให้ศาลกว่าศาลจะอ่านพอเอกสารปุ๊บครบปุ๊บเนี่ยก็ส่งให้ศาล แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไม่เกินปีหนึ่งนะครับศาลใช้เวลาไม่เกินปีหนึ่งโดยหลักนะ แต่ถ้าเกินปีเนี่ยเดี๋ยวเขาก็อาจจะมีเหตุผลที่ต้องชี้แจงเรื่องภายในของเขาอะนะครับแต่ว่าโดยหลักเนี่ยไม่เกินปีหนึ่งนะครับอืม ใครมีคำถามเกี่ยวกับกฎหมายถามมาได้นะฮะถามมาได้เลยนะครับคุยกัน ตามภาษาทนายความจริงๆต้องบอกนะว่าอาชีพทนายเนี่ยไม่ได้รวยนะอย่างผมมาไลฟ์สดเนี่ยไม่มีของมาขายนะ ถ้าเป็นแม่คงแม่ค้าเขาจะขายของเนี่ยยังไงเขาได้ตังค์แน่นอนน่ะนะครับแต่ว่า อย่างเราเป็นทนายมาไลฟ์สดไม่ไม่ได้ไม่ได้ตังค์เลยนะครับ ไม่มีของมาขายนะฮะก็มาคุยนั่งคุยกันอย่างเดียวเอง อืมนี่อาชีพทนายไม่ได้รวยหรอกทนายถ้าจะรวยรวย รวยจากการเป็นทนายด้วยแล้วก็ธุรกิจอย่างอื่นนะ <laughs> คุณหมีฟูคุณทนายเซนดีสัมผัสได้ถึงแดนสนธยาเออใช่เรียกว่าแดนสนธยาดีกว่ามันลึกลับซับซ้อนนะครับแล้วก็ตอนที่ไปเนี่ยนะครับไม่มีใครพูดความผมรู้สึกว่ามันไม่มีใครที่จะจริงใจพูดเรื่องจริงๆอ่ะอืม